สวัสดี เป็นไงบ้าง
สบายดีแล้วนายล่ะ
ก็สบายดี
ระวังตัวด้วยล่ะช่วงนี้โควิดเยอะ
โอเค ไปเล่นเกมเลยไหม
ไม่เอาไปกินข้าว
โอเค
ไปเลยดีกว่า
ไป ไปกันเลย ถึงแล้ว มานั่ง เอาปลาลึกกัน อ่ะ กิน
อร่อย ปวดขี้ แปรงฟันดีกว่า อาบน้ำดีกว่า เล่นเกม Roblox ละกัน
เล่นสามจอ
ตอนนี้ครับมีโควิดระบาดนะครับผมนะอย่าลืมป้องกันตัวกันไว้ดีๆนะครับผมนะอ่าหนังสือก็มีแค่นี้ครับอย่าเปิดอ่านเยอะเลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอจบหนังสือไว้แค่นี้นะครับผมนะอ่า ไปเอาหนังสือใหม่ก็ได้ เฮ้ลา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 
ทำอาหาร กินแซลมอน เสร็จแล้ว
ได้มาแล้วอาหารที่เราต้องการ ยำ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 
งำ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 
จำไม่นอน มันมีอะไรเข้ามาก็ไม่รู้แฮะ เต้นหน่อยดีกว่าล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 า เออคือเดี๋ยวเต้นหน่อยละกัน ฮ่า